สวัสดีค่ะเซียน
ครับสวัสดีครับ
เอาดีขึ้นไป หายดี
ดีขึ้นจักน้อยอยู่หรอกครับ
โอ้จะเอาหายไวๆหายไวๆเอาเป็นยังไงคือฝันแม่นแต่ไปออกเพื่อนบ้านสองงวดติดหาสองสองหา
ครับ
มันสิมาไทยบ่ขาเซียนมันคือไปออกแต่เพื่อนบ้านแต่บาดนี้
นั่นล่ะผมก็ว่าจังซั่นล่ะ
ติดไว้เด้อ
แต่ว่ายัง ยังมั่นใจให้เขาล่ะครับ
อันเลขฝันเนี่ยหาสองตัวเดียวเนี่ยเนาะ
ครับ มาสองนี่แหละครับ
แต่มันไปออกเพื่อนบ้านสองงวดติดแล้วเด้อจ้ะแต่ว่ากะนั่นล่ะมันเป็นความฝัน
อืมแม่น ตามมาอยู่สองมือเหรอ
โอ้แสดงว่าหมานแม่นบ่นี่
แม่นครับ
โอ้ดีใจน้ำจ้าได้โชคเนาะน้ำเพื่อนบ้าน
เพราะตามตัวนี้มากหลายตัวนี้นะครับ
อืมหาสองสองหาเนี่ย
ตัวนี้แมนวันวันมัน จะเอาตัวนี้สีหนักหนักมือจักน้อยแน่ท่านดอกมือนี้ ขึ้นดันไปออกไอ้เพื่อนบ้านก้อนเนาะ
จ้าออกสองงวดเลยเด้เนาะตั้งแต่ฝันมา
สองงวด แมน
จ้าอันฝันหยังอีกบ่จ้า มื้อนี้เลขออกแล้ว
ฝันดีอยู่ครับแต่จำไม่ได้ครับ
อืมแต่หัวฝันดีแต่บ่ได้เกี่ยวกับตัวเลขอิหยังเนาะ
แมน
จ้า
แต่สีเกี้ยวอาจสิมีส่วนอยู่หรอครับเมื่อคืนนี่เขียนตัวเลขไว้นี่แหละครับไว้จะให้สาวบรรณานี่แหละ
อะ อ๋อ เลขสูตรนี่บ่
ทั้งมันทั้งเป็นเลขสูตรน้ำทั้งไอ้ตัวหาสองพร้อมนี่แหละครับ
โอ้ค่ะ แต่ก็ฝันดี
จากฝันดีอยู่ครับ
เอาอ่าไปกะสันเฮาไปเลขสูตรเฮางวดนี้ท่านได้ปล่อยมาเพราะว่าบ่สำบายเนาะปล่อยให้เพิ่นมือเลขออกนี่ล่ะถ้าแม่นเพิ่นอยากเอาไป
แมน เลขสูตรก็สิเอาให้แค่ชุดสองชุดนั่นแหละครับ
จ้าไปค่ะเลขสูตรหนึ่งพฤศจิกาหกแปดจ้ะ
ครับ เลขสูตรก็ให้ หกศูนย์ครับ
หกศูนย์
แล้วก็หกสองครับ
หกสอง
ถ้าเอาอีกตัวหนึ่งก็เป็นหกหนึ่งน้ำหน่อยครับ
หกหนึ่งจ้ะ
แมน วิ่งกับวิ่งหกนั่นแหละครับ
คือ วิ่งไปที่หกเนาะจ้ะ
ครับ
บนล่างเนาะ
ครับตัวนี้กับบนล่างให้กันครับ
จ้า
ส่วนเป็นเลขฝันเลขสามตัวก็จะเป็นห้าหกศูนย์นะครับ
ห้าหกศูนย์
ห้าหกสอง
ห้าหกสอง
ครับให้สองชุดครับ
จ้ะ
เลขสามตัว
ค่ะอันนี้คือหวยสูตรเนาะ
แมน
จ้ะ เลขฝันเฮาคงเดิมหาสองสองหาตัวเดียวโคโล
แมนครับแมนของ
อย่าลืมหาสองแม่นบ่
เออครับติดไว้รถมันไม่ซื้อครับ
จ้ะ แสดงว่าเซียนกับมักคือกันมักคักแม่นบ่
แมนนี่ มัน เลขข้างล่างชอบราคาไหมไหมครับ
อืมคือย่านมันมาลางหาสองสองหานี่
แต่มือนี่ แมน หาสองสองหานี่มักอยู่แล้วนะครับ เพราะว่าจังใดก็มักเลขเลขล่างมักเลขห้าอยู่แล้วนะ
จ้า จ้า อืม
บอกมันมีสูตรสองสูตรหนึ่งมันติดเลขห้านะ
จ้า
ส่วนมากมันจะไปล่าง
จ้า แสดงว่าเลขติดหกนี่มักข้างบนแม่นบ่จ้ะบนกันล่าง
แมนแมนแมนครับ
โอ้เลขบ่หลายหางเด้อพี่น้องหกศูนย์หกหนึ่งหกสองเลขมีแค่นี้เนาะติดหก
ครับ
จ้าแต่ว่าถ้าผู้ใดทุนน้อยก็จัดไปที่เลขฝันก็ได้คันมักก็คือจัดไปเลยห้าสองสองห้าเนาะ
ครับ
อืมแต่ว่าทั้งเซียนเพิ่นก็มักแล้วล่ะห้าสองสองห้านี่คือเทใจไปทางพุ่นแต่ว่าที่สำคัญคือมันไปออกเพื่อนบ้านแล้วนี่ล่ะเนาะ
ออกเป็นบ้านทั้งสองรอบเนาะ
แม่นค่ะตั้งแต่ฝันเนาะตั้งแต่เฮาเฮ็ดคลิปมาเนาะเพราะว่าเซียนก็บ่สำบายแม่นบ่ค่ะ
แม่น ตั้งแต่มือฝันก็สิเกือบสิออกแล้วไอ้มาออกสองสี่นั่น
จ้าแล้วก็มาสองห้าห้าสองก็มาสองห้าห้าสองอีกจ้า
สองสองห้า แม่น
อืมเซียนก็ค่อนข้างฝันแม่นเด้อคันผู้ใดมักเลขฝันก็จัดไปที่เลขฝันเลยเนาะค่ะ
ครับ
ค่ะเอาให้หายไวๆเด้อจ้า
ไอ้ตัวตัวที่เป็นหาหาหาหกศูนย์มูเนี่ยครับต้องที่ตัดซื้อก็ได้นะครับเด้อเป็นหาหกหรือหาศูนย์เองประมาณนี้ก็ได้ครับ
อืมคือภายในเลขสามตัวนี่ห้าหกศูนย์ห้าหกสองนี่ให้ตัดเล่นนำ
แมนครับแมน
ห้าหกหกห้าก็เป็นไปได้
ได้แมน
จ้าเนี่ยเพราะว่าเลขสามตัวมีสองหางตัดเล่นเอาคันมักชุดใดก็จัดได้เนาะ
ครับ
จ้าถ้าแม่นว่าอ่าผู้มีทุนหลายๆเนี่ยก็แล่นโลดเนาะหกตัวเดียวโคโล
แมน
ได้เงินจ้า
เอาทั้งสี่เนาะหกบนหาล่าง
จ้า จ้าคือวิ่งวิ่งไปที่หกบนห้าล่างเนาะ
แมนครับ
จ้าอืมแยกให้เลยเด้อค่ะเด้อเลขแลนสำหรับเลขแลนแต่เลขจับคู่กับพิจารณาเอาแต่เลขฝันคือหาสองเม็ดเดียวโคโลหาสองสองหาเนาะ
ครับ
ค่ะเซียนอู้
ทุกเที่ยที่ที่ที่ฝันที่บางทีมันที่ได้ที่ได้สามตัวครั้งนี้เพิ่นบอกแค่สองตัวไหม
จ้า เพิ่นให้แค่สองตัวแค่นั้น
แมน
จ้าสองตัวกับหมานดอกค่ะแม่นว่าเพิ่นให้จังๆเนาะก็พอได้ต่อต่อยอดต่อทุน
ก็แม่นก็คิดว่าเป็นตัวนี้แหละครับตัวนี้
จ้าหาสองสองหาเนาะมั่นใจ
แมนครับ
ค่ะเอาให้ซื้อตามทั้งเซียนเบิงค่ะแม่นดวงสมพงษ์กันเนาะกับเม็ดเดียวนี่ลาเลขฝันเลขสูตรก็คือเลขสูตรจ้าค่ะเซียนเอาบ่รบกวนเวลาจังใดก็ให้ได้เฮเด้อสี่โมงแลงให้ได้ว่าได้ยิ้มได้หัวใส่กันเด้อค่ะเซียน
ครับลองดูครับ ครับคือเช่นกันล่ะครับอยากให้ เอฟ ซี เป็นมีโชคมีลาภล่ะครับ
แม่นจ้า
เอฟ ซี โชคดีครับ
จ้าเช่นกันค่ะขอบคุณหลายๆจ้าเซียนสวัสดีจ้า
ครับสวัสดีครับ
ค่ะเดี๋ยวสาบนาจะทวนตัวเลขทางเซียนบุรีรัมย์ฝันแม่นๆสู่ฟังเด้อค่ะเป็นโค้งสุดท้ายสูตรหวยเพิ่นทันได้ปล่อยมามื้อนี้เพิ่นก็เลยรวบรวมทั้งสูตรหวยแล้วก็ความฝันเพิ่นจ้ะ เพิ่นให้วิ่งบนนี่ ฟันไปที่หกเด้อค่ะ หกศูนย์ หกหนึ่ง หกสอง ห้าหกศูนย์ แล้วก็ห้าหกสองจ้ะ เพิ่นตัดเพิ่นบอกว่าสามารถตัดเลนได้เด้อค่ะ ห้าหกหกห้านี่ก็ตัดเลนได้ จ้ะ เพราะว่าเพิ่นจับมาให้แค่นี้สามตัวกะสองหาง จ้ะ แต่ว่าวิ่งล่างนี่เพิ่นมักห้า เพิ่นแยกให้เลยค่ะ วิ่งบนไปที่หกวิ่งล่างไปที่ห้าเลขฝันก็ยังคงเดิมไปที่ห้าสองสองห้า ผู้ใดได้ฟังความฝันเพิ่นเนี่ยค่ะ จากที่เพิ่นเล่ามาออกสองงวดติดไปที่เพื่อนบ้านห้าสองสองห้านี่พี่น้อง แต่เพิ่นก็ยังมั่นใจว่าจะมาไทยเด้อค่ะ จ้ะ อันนี้ก็เลขฝันเพิ่นนี่ตั้งแต่เขียนนี่ ที่เพิ่นฮ้องบอกเลขนี่ห้าสองนี่ จ้ะ แต่ว่าเฮ็ดมือนี่เพิ่นเห็นชัดเจน แต่เพิ่นอยากได้ยินว่าบอกเป็นตัวใด เพิ่นฮ้องบอกมาเป็นเสียงคือห้าสองเม็ดเดียว เพิ่นย่านห้าสองนี่ไปลางเด้อพี่น้องค่ะ จ้ะ เอาสงสัยหยังตามเบอร์โทรจ้ะศูนย์หกห้าสามหนึ่งสามหนึ่งห้าเจ็ดเจ็ดเซียนบุรีรัมย์คนฝันแม่นๆ เพิ่นบ่ค่อยสำบายจ้ะตาเพิ่นมองบ่ค่อยเห็นเนาะเป็นต้อกระจก รักษาตาอยู่ ก็เลยได้ปล่อยสูตรหวยคำนวณซ่าแน่เพราะว่าเพิ่นมองบ่เห็น แต่ว่าเลขฝันนี่เพิ่นปล่อยมาตามที่สาวบ้านนาโทรคุยกับเพิ่นก็ได้แค่ห้าสองสองห้าเม็ดเดียว นอกนั้นก็บ่ฝันหยัง หลังจากเดินดีสองงวดติดทางเพื่อนบ้าน มาไทยค่ะ เพิ่นมั่นใจว่าสิมาไทย เพิ่นยังมั่นใจเลขตัวนี้ค่ะห้าสองสองห้า อาจจะไปล่างค่ะ เอามาคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ค่ะ มื้อเลขออกแล้วค่ะ สมดังใจปรารถนาเด้อค่ะ ผู้ใดมักหวยสูตรเพิ่นก็หกหนึ่ง หกศูนย์ หกสองแต่ว่าเลขฝันเพิ่นคือห้าสองสองห้าเม็ดเดียว ค่ะ เอาเฮงๆรวยๆปังๆ สู่ผู้สู่คนเงินไหลกองทองไหลเข้า คลิปนี้ฝากไว้แค่นี้พ้อกันคลิปหน้าไปแล้วจ้ะ สวัสดีจ้า